ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ด ปรากฏหินธรรมดาธรรมดาที่ทำให้เขาตระหนักได้ว่าตัวเองเคยผ่านเส้นทางนี้มาก่อนแล้ว แถมมันยังเป็นการเดินตรงไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขากลับได้มาพบกับหินก้อนนี้อีกครั้ง หรือว่าข้าจะจำผิดไปงั้นหรือ เขาได้แต่ขมวดคิ้วของตนโดยทันที หลังจากนั้นเขาก็ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้ที่หินก้อนก่อนหน้านี้ แล้วเดินต่อไป หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง เขาใช้เวลาเดินกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่เขาจะหยุดเท้าลงด้วยดวงตาที่หดเล็กลง เพราะว่าเขาได้พบกับก้อนหินที่มีสัญลักษณ์ที่เขาได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ นี่จึงทำให้เขาตระหนักได้ทันทีว่า เขายังไม่ได้เดินออกไปจากอาณาเขตแห่งนี้เลยแม้แต่น้อย ไม่ธรรมดาจริงๆ ดวงตาของเขาพลันเป็นประกายออกมาเล็กน้อย แต่ต้องรู้ก่อนนะว่า ตอนนี้เขาอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่สองตอนปลายแล้ว กลับถูกขังเอาไว้ภายในสภาพแวดล้อมแห่งนี้ โดยที่ไม่สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาเลย หลังจากที่ตั้งสติแล้ว เขาก็ได้ยืนนิ่งอยู่กับที่ ก่อนจะส่งตาประทับมังกรมากมาย จมดิ่งลงไปใต้พื้นดิน เพื่อทำการตรวจสอบพื้นที่แห่งนี้ พริบตา เวลาก็ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงเต็ม ณ ตอนนี้ดวงตาของเขาได้เป็นประกายออกมาทันที ก่อนที่ตาประทับมังกรมากมาย จะแปรเปลี่ยนกลายเป็นโซ่ตรวน แล้วพุ่งออกไปด้านหน้าของเขาหลายร้อยเส้น เพื่อสร้างเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ เขาได้ก้าวเดินออกไป ขณะที่ตาประทับมังกรได้ส่องแสงออกมาโดยรอบ มิติโดยรอบได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน และเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานอันล้นหลาม เสมือนดั่งห้วงจักรวาลที่ถูกส่งออกมาจากทางด้านหน้า ทำให้เขารู้สึกหัวใจสั่นไหวไม่หยุดหย่อน และมันเป็นตอนนี้เองที่ตาประทับกระบี่ในมือของเขาได้ส่องประกายออกมา ทำให้ความรู้สึกกดดันทั้งหมดสลายหายไป พร้อมทั้งดึงร่างของเขาหายเข้าไปในช่องว่างนั้นในทันที เขาสัมผัสได้เหมือนว่าตัวเองได้ก้าวข้ามผ่านม่านพลังบางอย่างเข้ามา ก่อนที่ร่างกายของเขาจะรู้สึกเย็นเยือกไปทั่วทั้งตัว เมื่อมองออกไปรอบๆแล้ว เขาก็อดไม่ได้ เพราะว่าสภาพพื้นที่โดยรอบนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ป่าไม้สีเขียวชอุ่มได้หายไป แต่กลับกลายเป็นภูเขาสีแดงที่มีต้นไม้แห้งเหี่ยวอยู่ตามข้างทาง ขณะที่บรรยากาศถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายที่เย็นเยือก เสมือนกับดินแดนแห่งปีศาจเลยก็ไม่ปาน สีหน้าของหลินเทียนในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า ที่ได้เห็นหินก้อนนั้นหลายๆครั้ง ก็เป็นเพราะว่าที่นี่ได้วางอาณาเขตเอาไว้เพื่อป้องกันการลุกล้ำเข้ามา มันคือพื้นที่ใจกลางของภูเขาเทพสวรรค์งั้นหรือ เขาไม่คิดเลยว่าจะได้ก้าวเท้าเข้ามาภายในสถานที่แห่งนี้ ทั้งๆที่ใช้ตาประทับมังกรตรวจสอบไปแล้ว นี่จึงทำให้เขาได้แต่ขมวดคิ้วเข้าหากันโดยทันที เพราะจากสถานการณ์แบบนี้แล้ว สองพี่น้องตระกูลไปจะต้องติดอยู่ที่ด้านนอก โดยจะไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ด้านในแห่งนี้ได้แน่ๆ เพราะว่าขนาดเขาอาศัยตาประทับมังกรอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ตาประทับกระบี่ที่มือขวาของเขากลับทำให้เขาบังเอิญทำลายม่านพลังที่มองไม่เห็น และเข้ามาในที่แห่งนี้ได้เท่านั้น จากสถานการณ์แล้ว มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่สองพี่น้องนั้นจะสามารถเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ได้ นี่จึงทำให้เขาได้แต่ขมวดคิ้วเข้าหากันยิ่งกว่าเก่า ทันใดนั้นเองที่กระบี่เทวะในทะเลความรู้ของเขาได้สั่นไหวออกมาเล็กน้อย และอดทำให้เขาส่งจิตสัมผัสเข้าไปในทะเลความรู้ของตนไม่ได้ ตัวของกระบี่ได้เปล่งประกายแสงเจ็ดสีออกมาทั่วทั้งทะเลความรู้ของเขา นี่มันอะไรกัน ดวงตาของเขาได้หดเล็กลง ขณะจ้องมองออกไปภายในส่วนลึก จากประสบการณ์ของเขาแล้ว กระบี่เทวะจะไม่เคลื่อนไหว หากว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้สำคัญอะไร แต่หากว่ามันขยับเมื่อไหร่ มันก็เป็นไปได้อยู่สองอย่าง คือมันได้รับรู้ถึงเศษเสี้ยววิญญาณของมัน หรือไม่ก็พบสมบัติล้ำค่า เขาได้หันมองออกไปภายในพื้นที่ส่วนลึกของที่นี่ แต่หากว่าจะให้พูดตามตรงแล้ว เขาไม่อยากเข้าไปที่นี่มากนัก เพราะเขาไม่รู้เลยว่าที่นี่มันคือที่ไหน แต่ว่าตอนนี้กระบี่เทวะของเขาได้สั่นไหวไม่หยุด ทำให้เขาต้องเข้าไปสำรวจสถานการณ์ภายในที่แห่งนี้อย่างระมัดระวัง บางทีที่นี่อาจจะมีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของกระบี่ส่วนที่ห้า หรืออาจจะเป็นสมบัติล้ำค่าอื่นๆ เขาได้ตั้งสติก่อนจะถอนหายใจออกมา แล้วก้าวเดินเข้าไปในพื้นที่ส่วนลึก มันเป็นพื้นที่ที่มีแสงสลัวสลัวพร้อมกับกลุ่มหมอกบางๆในอากาศ ระหว่างที่เขาก้าวเดินออกไปนั้น เขาก็ได้พบว่ามันเป็นสภาพพื้นที่ที่ค่อนข้างชื้น และเมื่อก้าวเดินเข้าไปได้ไม่กี่ร้อยเมตร เขาก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกในอากาศ ก่อนที่มันจะเข้มข้นขึ้น แถมยังรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองค่อยๆหนักขึ้น เสมือนกำลังแบกหินที่มีน้ำหนักกว่าห้าตันเอาไว้บนไหล่ของเขา จึงทำให้การก้าวของเขายิ่งยากลำบาก และก็เผาผลาญพลังงานของเขามากขึ้น ดูเหมือนว่าแรงโน้มถ่วงภายในที่แห่งนี้ มันจะแตกต่างจากด้านนอกหลายเท่าเลยนะ เขาได้กล่าวพึมพำกับตัวเอง ช่วงก่อนหน้านี้ ตอนที่เขาเพิ่งก้าวเดินบนเส้นทางบ่มเพาะนั้น เขาเคยได้เข้าไปในพื้นที่แรงโน้มถ่วงของสำนักจินหยาง ที่ทำให้ร่างกายของเขาหนักยิ่งขึ้น ซึ่งที่นี่มันก็ไม่ต่างกัน เพียงแค่ความรุนแรงของมันที่ไม่สามารถเทียบเท่าได้ก็เท่านั้น ต้องรู้ก่อนนะว่า ตอนนี้เขาอยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ระดับที่สอง แต่ที่นี่กลับทำให้เขารู้สึกหนัก ก็แสดงได้ว่ามันจะต้องเป็นแรงกดดันที่หนักหน่วงกว่าโลกภายนอกเอามากๆ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะมันก็แค่ทำให้การก้าวเดินของเขาลำบากขึ้นเท่านั้น เขายังคงก้าวเดินต่อไป ก่อนที่เขาจะพบกับกลุ่มหมอกสีแดงที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ และเมื่อก้าวเดินออกไปได้ประมาณสิบฟุต เขาก็ได้หยุดเท้าลงอย่างกระทันหัน พร้อมทั้งหันมองออกไปทางด้านขวา พลางพบกับกลุ่มหมอกที่ก่อตัวขึ้นเป็นรูปร่าง มันมีรูปร่างเหมือนมนุษย์ที่มีกรงเล็บแหลมคม ดวงตาสีเขียว ให้ความรู้สึกชั่วร้าย พลางกระโจนเข้าใส่ทางเขาอย่างไม่รอช้า เขาได้โบกมือฟาดฟันขึ้นกระบี่ออกไป เสียงผึบถูกส่งออกมา ขณะที่ร่างนั้นได้แหลกสลายหายไป และหลังจากนั้นมันก็ได้ก่อตัวขึ้นอีกครั้ง โดยที่เหมือนกับว่ามันไม่ได้รับความเสียหายจากก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อย แถมยังกระโจนเข้าใส่เขาเสมือนว่าเขาเป็นอาหารอันโอชะของมัน ดวงตาของหลินเทียนได้หดเล็กลงโดยทันที ก่อนที่เขาจะเรียกเอากลีบดอกบัวมากมายออกมา แล้วส่งมันพุ่งออกไปด้านหน้า ผึบ ร่างนั้นได้ระเบิดออกเป็นชิ้นๆ และมันก็ไม่ได้ก่อตัวขึ้นมาอีก เป็นวิญญาณร้ายที่รวมตัวเข้าด้วยกันงั้นหรือ เขาได้พึมพำกับตัวเองเล็กน้อย หลังจากนั้นเขาก็ได้หันหลังและเดินจากไป แต่ว่ายังเดินไปได้ไม่นานนัก ก็ต้องหยุดเท้าลงอีกครั้ง พอไม่รู้เลยว่ากลุ่มหมอกสีแดงเข้มนั้นปกคลุมโดยรอบทิศทางตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แถมยังก่อตัวขึ้นเป็นร่างมนุษย์มากมายที่แทบจะปกคลุมพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ทั้งหมด และแต่ละตัวล้วนแต่มีดวงตาสีแดงก่ำระหว่างที่จ้องมองมาทางเขาอย่างไม่วางตา ก่อนที่จะพากันกระโจนเข้ามาทางเขา ตอนนี้มันทำให้บรรยากาศโดยรอบเย็นตัวลงโดยทันที เหลียนเทียนได้เรียกเอาทะเลกลีบดอกบัวหยินหยางออกมา จัดการกับพวกมัน เพราะว่ากลีบดอกบัวเหล่านี้มีคุณสมบัติสยบสิ่งชั่วร้ายได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทะเลกลีบดอกบัวมากมายได้สั่นไหว พร้อมทั้งส่งเสียงกระบี่คำรามออกมาอย่างดัง ทว่าตอนนี้เองที่ดวงตาของเขาได้เปล่งประกายออกมาเล็กน้อย พร้อมทั้งดึงเอาทะเลกลีบดอกบัวทั้งหมดกลับมา ด้วยสภาพแวดล้อมแบบนี้ มันเหมาะแก่การฝึกฝนทักษะก้าวย่างสวรรค์ของเขาจริงๆ เขาได้พึมพำออกมาเบาๆ หลังจากที่คิดถึงเรื่องแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงกว่าโลกภายนอกหลายเท่าตัวแล้ว การใช้ทักษะย่างก้าวสวรรค์เพื่อพุ่งหลบการโจมตีเหล่านี้ มันก็น่าจะเป็นการหล่อหลอมการเคลื่อนไหวของเขา ทำให้เขาสามารถควบคุมทักษะเทวะได้ดียิ่งขึ้น และพัฒนาความเร็วได้ขึ้นไปอีก เขาได้ก้าวออกไป พร้อมทั้งพุ่งหลบการโจมตีทั้งหมดออกไป ด้วยก้าวย่างสวรรค์ของเขา พลังเทวะในร่างกายของเขาได้หมุนวนออกไป ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของเขาทิ้งรอยเท้าสีทองเอาไว้ เสียงพุ่งผ่านอากาศอย่างรวดเร็วถูกส่งออกมาอย่างต่อเนื่อง ร่างสีแดงเลือดยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้น แถมการโจมตีแต่ละครั้งก็ยังรุนแรงขึ้นไปอีก ทำให้พลังเทวะของเขาถูกเผาผลาญไปอย่างรวดเร็ว และเมื่อผ่านไปได้ประมาณแปดชั่วโมงแล้ว เขาก็สัมผัสได้ว่าพลังเทวะของตัวเขากำลังถูกผลาญจนหมด ทว่าสีหน้าของเขากลับยังคงราบเรียบเช่นเคย และเบี่ยงหลบการโจมตีออกไปเรื่อยๆ พร้อมทั้งหยิบเอายาทิพย์เข้าใส่ปาก และเริ่มฟื้นฟูพลังเทวะของตัวเองอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้เขาได้เตรียมการกันยาฟื้นฟูเอาไว้แล้ว จึงทำให้เหมาะแก่การใช้ในสถานการณ์เช่นนี้มากๆ เสียงพุ่งผ่านอากาศถูกส่งออกมาไม่หยุดหย่อน แถมยังต่อเนื่องมากยิ่งขึ้น พริบตาเวลาก็ผ่านไปกว่าสามวันเต็ม วันนี้เป็นวันที่ร่างสีแดงเลือดมีอยู่มากมายก่ายกอง ส่วนหลินเทียนก็ได้พุ่งผ่านอากาศออกไป เหมือนดั่งสายฟ้าสีทอง ที่ให้ความรู้สึกเลือนลางออกมา และส่งผลให้ไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวของเขาได้ ตัดผ่านไปขั้นที่ห้าได้สักที ดวงตาของเขาได้เป็นประกายออกมาทันที เขาอาศัยสภาพแวดล้อม ร่างสีเลือด และก็ยาทิพย์มากมาย ที่เขาได้เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้ เพื่อทำให้เขาพัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวของตัวเอง จนตัดผ่านไปยังขั้นที่ห้า และตอนนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายไปโดยทันที เสมือนแรงโน้มถ่วงโดยรอบได้สลายหายไป ถึงขั้นที่เขาสัมผัสไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาได้หยุดเท้าลงก่อนจะหันมองกลับไปทางร่างสีเลือดทั้งหลาย ขอบคุณมากๆนะ เขาได้พึมพำออกมาด้วยรอยยิ้ม ทะเลกลีบดอกบัวได้ถูกเรียกออกมา พร้อมๆกับเสียงกระบี่คำรามดังสนั่นหวั่นไหว ผึบผึบผึบ เสียงแหลกสลายถูกส่งออกมา ระหว่างที่ร่างสีแดงเหล่านั้นถูกบดขยี้ไม่เหลือชิ้นดี